สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ วันนี้นะคะก็มาตัดแว่นที่ร้านหมอแว่นอ้อมใหญ่ค่ะ ก็เป็นความประทับใจมากๆเลยค่ะ พี่ๆแนะนำดีมากค่ะ แล้วก็บริการดีมากนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะคือหนูนะคะมีแม่อยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วยก็คือแบบเป็นลูกค้าประจำอะค่ะ ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีเขาก็จะมาตัดแว่นที่นี่ประจำค่ะ
แม่แล้วก็น้องด้วย
แล้วก็มีน้องสาวด้วยค่ะ ก็คือ
ชอบเอามา
เป็นสมาชิกที่นี่อยู่แล้วค่ะ การดีแนะนำดีราคาก็ย่อมเยาค่ะ ค่ะแล้วแว่นที่เลือกนะคะ ก็เป็นแว่นกรองแสงค่ะเวลาออกแสงนะคะ ก็จะเหมือนแบบเป็นแว่นกันแดดไปในตัวค่ะ 2 in 1 เลยค่ะ แล้วก็นะคะ ใครอยากมาที่นี่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านหมอแว่นที่อ้อมใหญ่ค่ะ บริการดีมากๆค่ะ